สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ เมื่อวานอีหลายูกิไม่มีงานนะคะ ไม่มีงานขึ้นคอนเสิร์ตอีหลาก็เลยใช้เวลาว่างไปทำบุญที่วัดป่าคำชะโนดนะคะ ที่วังนาคินนะคะ ไปไหว้หลวงปู่ศรีสุโธนะคะ ตามอีหลาไปร่วมทำบุญกันเลยค่ะ
โนด วังนาคินนะคะ คนป่วยเพิ่งตื่นแต่ว่าพ่อบอกว่าสิพามาไหว้ปู่ไหว้ย่ากับลูกอาบน้ำปัวป้าอาบน้ำสระผม เมื่อคืนไม่ได้อาบน้ำทำออกจากโรงพยาบาลก็ ดิ่งมาที่มาถึงบ้านแล้วก็ เนี่ยค่ะกินข้าวอาบน้ำมากินข้าวต้มได้บ้าง กินข้าวต้มกินยาแล้วก็ อาบน้ำสระผมแต่งตัวมาไหว้ปู่ย่าที่คำชะโนด สวัสดีนะคะ ให้ดูบรรยากาศ มีแห้งลูกอาบน้ำ สระผมอยู่ตอนแรกว่าสิได้อาบให้ <laughs> เพราะว่าเพลียหลายเนื่องจากน้องอาหารเป็นพิษเมื่อคืน ใช่ไหมคะหนูสวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะ ยังบ่สดใสไปไหนได้พี่น้อง อย่าถืออย่าซาก็บ่สดใสบ่ค่อยยิ้ม แต่ว่าอะไรให้เบิ่งบรรยากาศน้องมาเฮ็ดบุญ มากราบไหว้ขอพรปู่ย่า อันนี้ชุด เดรสสีขาว ทั้งพี่ทั้งน้อง อู้อีกคนลอนผมเด้งแต่งหน้าเด้ง อันนี้มาหน้าสดมาก เพราะว่าน้องไม่มีแรงทำ แต่งตัว เป่าผมกับพระท่านได้แหงค่ะ ยังเมื่อยหลายอยู่ค่ะแต่ว่าก็ มา กราบปู่กราบย่า ขอพรเป็นสิริมงคลค่ะ เรา นานๆเราจะได้พรุ่งนี้มีคอนเสิร์ตที่อำเภอเพ็ญ ก็ได้กลับบ้าน แต่เดี๋ยวนี้ว่างเยอะนะคะ ก็จะไม่ได้เห็นโมเมนต์แม่อุ้มจะ อาจจะไลฟ์สดให้ดูบ่อยๆเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้เนี่ย ในการกลับมาบ้าน ขอให้น้องหายนะคะแม่อุ้มสวัสดีพ่อตุ้มไม่ได้เข้ามาด้วยนะคะเพราะพ่อตุ้มอยู่กับยูมิเขาไม่ให้ยูมิเข้า มันก็ เป็นความเหมาะสม สวัสดีนะคะ ผมงอกกับท่านได้แห่งดี เมื่อย ขอให้สุขภาพแข็งแรงหายป่วยไวๆ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันด้วยนะคะมีข้างนอกมี คนเยอะมาก คนเยอะมากๆให้เด็กๆไปไหว้เดี๋ยวแม่อุ้มจะไลฟ์สดให้ดู
ทั้งหน้าที่การงานการเงินธุรกิจ
เพิ่นให้ต่อแถว
อาชีพโชคลาภวาสนาขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาให้โชคดีมีความสุขเจริญรุ่งเรืองตลอดไป
เราต้องต่อแถว ท่านเบิกเบงเพิ่นก็เรียกเอง
ทุกท่านทุกคนด้วยเท
นี่แหละยิ้มใส่กล้องแน่สวัสดีค่ะ
อญสาธุสาธุสาธุ
ยิ้มมาท่านได้ออกกันได้
เอาก็วางกันถวายนะครับหมากภูหรือพวงมาลัยบายศรีนะเอาก็วางก็ถวายนะจะไปร่วมทำบุญปัจจัยใส่บายศรีท่านมีนาคใส่พวงมาลัยมาเอาปัจจัยก็แม่นใส่ครับเด้
ยังต่อแถวอยู่นะคะ ขอสุขภาพแข็งแรงงานเข้าเยอะๆนะคะสาธุสาธุค่ะ สาธุ
อ ครับเสร็จแล้วก็วางก็ถวายนะครับเด้อ ครับถ้าใครจะเอาบายศรีกลับนะครับท่านมาแล้วยกขึ้นยกขึ้นแล้วปัจจัยมาใส่ตู้เอาบายศรีกลับนะครับผมจะลาภาพรวมเด้อ สาธุสาธุปู่ที่โตยาที่ปทุมมาลูกหลานขอทำบายศรีจะเป็นสิริมงคลแก่ลูกหลานที่บ้านจะได้มีพิษมีภัยแก่ลูกหลานสาธุสาธุเอสังมังคลายาจามิ
ขอให้หลานสุขภาพแข็งแรง
สาธุสาธุ
หายไวๆค่ะขอบคุณนะคะสาธุค่ะ
ยกบายศรีกับปัจจัยใส่ตู้เอาบายศรีกลับ
สาธุสาธุยังเมื่อยอยู่ค่ะ เนื่องจากแบบอ่อนเพลีย ยังมีอาการอ่อนเพลียมาก เพราะว่าเขา เกิดการอาเจียนนะเนาะแต่ว่าบางคนก็จะลงข้างล่างบางคนก็จะขึ้นข้างบนถ้าอาหารเป็นพิษแต่ของน้องขึ้นข้างบนค่ะมันดันขึ้นข้างบน ทรมานในแต่ลิตวนเป็นคอนเสิร์ตแบบ ถ้ามีคอนเสิร์ตที่สองมันขึ้นเนี่ยมีสิทธิ์นอกบนเวทีเพราะว่าพอไปถึงโรงพยาบาลอ้วกพุ่งเลย พุ่งแบบพุ่งลาวกันเลยทีเดียว นะคะตอนนี้ ใกล้จะ เป็นวันนี้คนมาหลาย เราจะต้องแบบ เข้าคิวกันไปทางหลังก่อนลูกไปนั่งข้างหลังเป็นอีกต่อ คนมาเยอะมากค่ะ เดี๋ยวก็ได้ค่ะ ตรงนี้ก็ได้ โอเค ไปตั้ง กลับสามเทือน นะคะหายไปไวได้ละ เดี๋ยวแม่อุ้มจะ สวัสดีนะคะนี่นะคะเสร็จจาก ไปกราบไหว้ขอพรปู่ย่าในอัน เข้าไปอยู่ในอัน ทางในแล้วก็ออกมาทางนอกมาถวายนางรำสามนางนะคะสามคน อันนี้น้องยูถวายนางรำสามนางนะคะ ขอพรปู่กับย่าอยู่ดีไม่แห้งเด้อ นั่งชมนางรำค่ะ กินน้ำแตงโมปั่นได้แล้วค่ะ ผู้สาวกับเพิ่งฟื้นตัน เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ได้พักผ่อนเยอะค่ะ สาธุอยู่เอาไปติดพี่เขาเลยค่ะ พูดอะไร ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ ค่ะเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ เดี๋ยว ติดไปเลย มันฟ้อนได้บ่ล่ะมันติดไปแล้วมันเน็บไปก็ได้ นึกว่ามันจบแล้ว สวัสดีนะคะสวัสดีแม่แม่ค่ะ ยังเพลียๆอยู่ค่ะแต่ บอกอยากกินน้ำแตงโมปั่นไปกินได้แล้วค่ะตอนเมื่อคืนเมื่อวานนี้กินอะไรไม่ได้ก็เลยรู้สึกเพลียมาก เหมือนแบบยังไม่ฟื้นเท่าไหร่ จบแล้วค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะสาธุสาธุเด้อปู่ย่า <laughs> ไอ้หล่าไปถ่ายรูปน้ำเพิ่นนะลูก ว่าเป็นหยังให้น้องถ่ายโลด หมอนโทรศัพท์น้องกี่โทรศัพท์หนูอยู่ไหนให้พี่หมอนถ่าย ให้น้องกินเกลือแร่ค่ะแม่ค่ะ ดีไหม สาธุสาธุ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> เสร็จแล้วนะคะแม่ๆเดี๋ยว เราจะเดินทางพาน้องกลับไปพักผ่อนเพราะว่าพรุ่งนี้มีงานที่อำเภอเพ็ญนะคะเจอกันที่อำเภอเพ็ญ ผู้ใดอยู่ใกล้กะ ไปเยี่ยมยามถามข่าวกันได้ค่ะ นะคะ เลขออกตัวใด ออกแล้วนางลำกิดยื่นเด้อเพิ่นได้ตัวใด อันนี้ไม่ได้ซื้อแต่ลอตเตอรี่ มีแต่ยูกีจับให้ เขาซื้อมาตั้งแต่เหมือนพุ่นไปหาอยู่พุ่นละ ไปกินข้าวกันก็ได้ไป ปวดเหี่ยวติไป แม่คะเดี๋ยวขออนุญาตออก42ล่างแม่ เอาว่า อีหยังลูก
ที่จับได้ตอนแรกจำได้บ่
จำได้
ที่อันอยู่หมองนั้นบ้านหัวลำโพง
วัดหัวลำโพง42 เตะ
มันมาอัน2 3 4มต่อกันเลยแต่เขาบ่เอา
เตะ
ให้กีจับไม่เพราะมันเลี้ยงกันแปลกๆมันบ่ตอนนั้น กีจับได้2 กับ 4นำ
ว่าเป็นหยังดอก เลขล่างได้นี่ลูก รอลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะรางวัลที่หนึ่งออกหรือยังคะ ยังมันปะ โอ้ติ อีพ่ออยู่ใส่นอ อีพ่ออยู่ใส่นอเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวขออนุญาตบาทค่ำค่ะให้เบิ่งพิธีเสร็จแล้วเดี๋ยวสิพาน้องกลับไปพักผ่อนแล้วค่ะพรุ่งนี้เจอกันที่อำเภอเพ็ญนะคะ ยูกิลาแม่ๆก่อนลูก สวัสดีค่ะ น้องสิเข้าห้องน้ำค่ะ
ขอให้อีหลาหายป่วยไวๆนะคะ เอาใจช่วยอีหลาคนเก่งค่ะ ให้สุขภาพร่างกายกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะ ขอขอบพระคุณคลิปดีๆจากเพจแม่อุ้มทิติรัตน์นะคะ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ